ขยิบหูขยิบตา ตานี่โปนออกมานอกเบ้าเลยให้อะไรนะม้าเนี่ย
มา
ม้าที่น้องเขาจะจับเนี่ยมึงพูดอยู่กับกูเมื่อกี้เรื่องแต่งงานขยิบหูขยิบตาให้ม้าเลยไปโอ้โหมึงนี่สารพัดเลยเนี่ยทำอย่างนี้เพื่ออะไรเนี่ยฮะ
พึ่งเหรอแม่
ใช่แม่บอกไปเลยไปก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่แม่ไม่
กูก็เห็นกับตากูเลยมึงนี่ วันวันเงินไม่หาแต่เรื่องมึงอะฮะแล้วเอาไงลูก
ก็ ฉันอยากได้ม้าแม่
อยากได้ม้าเนี่ยตัวที่น้องเขาพูดเนี่ยฮะมึงต้องเห็นมึงต้องรู้ไปเลย ไม่อยากจะพูดกับมึงแล้วเบื่อแล้วที่จะทะเลาะกับมึงน่ะเอาเป็นว่าม้าตัวเนี้ยสวยน้องอยากได้ มึงไปจับม้ามานะเอาอีตัวที่เขาเห็นเนี่ยที่เขาชอบเนี่ยเอามาบ้านเนี่ยเอามาให้กูให้น้องให้ได้เอามาให้กูเห็นไปเอามา
แม่
แล้วถ้าการครั้งนี้นะถ้ามึงทำไม่ได้อีกแล้วนะอีพึ่งอย่ากลับมาให้กูเห็นหน้านะเพราะกูสุดที่จะระงับอารมณ์กับมึงแล้วถ้ากลับมานะมึงเห็นดีมึงเห็นดีกูไปทำแผล
เพิ่งจะไปหาที่ไหนแม่
ทำแผล
แม่
เอามา
แม่
ทายาลูกทายาเขียวเขียวเขียว
ตะวันร้อนอ่อนแสง ไม่แรงกล้า อาทิตย์จะลาหาย ลับกลับคืน แหล่ง ใจน้ำพึ่งจะขาดร้อนเริ่มอ่อนแรง ข้อเท้าแพลงฝ่าเท้าพองเดินย่อง มัง เห็น ไสใหญ่ ใกล้ทาง วังผ่อนพัก เพราะเหนื่อยนัก ที่ดิน เดินค้นหาง จึงวอนวายวิ่งวอน ต่อเทวัง ขอนำพานำพึ่งพ้นพลอย ภัย
เอ่ย เจ้าพาชีผาดโผน เจ้าโอนทยาน มาสถานถิ่นที่ มี ไส้ใหญ่ เหมือนเทวาน้อมนำด้วยความใน จึงปรากฏ กายให้เห็น เช่นต้องการ มามอบลง ตรงหน้า ด้วยบารมี หญิงคนนี้วาสนา มาขนาน จึงปรากฏ มาแก้ว อุปการเหมือนสวรรค์ท่านสั่งได้ดัง ใจ
มา สายตามองจ้องเขม็น แลเห็นมา โจรทะยานผ่านมาหาใกล้ ไกล เหลืองอารามดังทองผ่องอำไพ ใช่หรือไม่มาตัวนี้ที่ต้องการพรางกราบก้มประนมกลอนวอนพี่มา โอ้พี่จ๋าโปรดฟังกล่าวน้องเล่า ขาน หากว่าเป็นมาแก้ว อุปการ โปรดสงสารน้ำพึ่งซึ่งตาม มาขอให้น้องจับต้อง พี่มาได้ เพื่อนำไป ให้แม่ ด้วยเถิดนาง หากว่าน้องถึงคราวดิน สิ้นชีวา ขอพี่มาจงหายลับ อย่ากลับ เลย พี่มา เจอแล้วไปอยู่กับพึ่งนะจ๊ะ ไปอยู่ที่บ้านพึ่งพึ่งจะเลี้ยงดูพี่ม้าอย่างดี อีกไม่ไกลแล้วจ้ะจะถึงบ้านพึ่งแล้วนะ
น้ำผึ้ง ระวังระวังระวัง
หยุดก่อน เพิ่งเจอคนรู้จัก พี่มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆระวังตกหลังม้า โอ้โห
พี่แผน
นี่ทำไมไปขี่ม้ามาอย่างนี้ล่ะ
ก็แม่น่ะเขาใช้ให้พึ่งน่ะมาตามจับม้าเพราะว่าบุปผาน่ะเขาอยากได้ เป็นไงสวยไหมจ๊ะ
อ๋อ สวยมากเลย
พึ่งจะนำม้าตัวนี้ไปให้แม่
มันอันตรายนะแล้วนี่โดนม้าทำอะไรหรือเปล่า
ไม่เลยจ้ะไม่เลยจ้ะ
ได้รับอันตรายตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอันตรายม้าตัวเนี้ยรู้ภาษาคนแล้วก็เชื่องมากเลยนะจ๊ะพี่แผน
จริงเหรอ
จริงจ้ะ
เออเน่า นั่นมีอะไรติดมาที่คอด้วย
ใช่สิ เพื่อนไม่ทันได้สังเกต มีจดหมายติดมากับม้าด้วย
มีจดหมายด้วย
ม้าอุปการตัวนี้เป็นม้าคู่บ้านเมือง บุคคลใดมีวาสนาจับม้าได้ ถ้าเป็นชายจะมอบเมืองให้ครึ่งพระนครแต่ถ้าเป็นหญิง จะได้เป็นราชินี รู้วันมาวันรู้คืนมาคืน จากข้าพเจ้า องค์สายสัมพันธ์ แผน เป็นอะไรจ๊ะพี่แผน
เออ คือว่า ไม่เป็นอะไรจ้ะ แต่เพียงแค่ ได้ยินว่า ถ้าเป็นชาย จะมอบเมืองให้ครึ่งพระนคร แต่ถ้าเป็นหญิง จะต้องเป็นราณีเทียบพระที่ พี่เก็บความลับนี้ไว้ในใจ ไม่เคยที่จะได้บอก ให้น้ำผึ้งได้รู้เลย ว่าพี่แผนคนนี้ มันรักน้ำผึ้ง รักโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เฝ้าแต่รอ เฝ้าแต่รัก แต่ในเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ พี่แผนรู้ดี จะไม่ดึงฟ้าลงมาให้ต่ำ พี่แผน จะคอยดู น้ำผึ้งอย่างห่างๆ หากน้ำผึ้งมีความสุข พี่แผนคนนี้ก็ดีใจ แต่ยามใด ที่น้ำผึ้ง มีความทุกข์ พี่แผนจะรอน้ำผึ้ง อยู่ที่หมู่บ้านวังน้ำผึ้งจ้ะ
พี่แผน พี่แผนอย่าเสียใจไปเลยนะ อย่างไรเสีย น้ำผึ้งน่ะ ก็ต้องขอบคุณ ในสิ่งดีๆที่พี่แผนน่ะมีให้กับน้ำผึ้งมาโดยตลอด ถึงอย่างไรสำหรับพี่แผนแล้ว พี่แผนน่ะก็เป็นพี่ชายที่แสนดีที่สุดของผึ้ง และวันหนึ่งพี่แผนจะต้องเจอผู้หญิงที่ดีกว่าผึ้ง แล้วก็คู่ควรกับพี่แผน เชื่อผึ้งสิจ๊ะ
จ้ะ ต่อไปนี้ พี่จะให้ความรักผึ้ง เปรียบเสมือนน้องสาวของพี่ ขอให้น้ำผึ้ง รีบกลับบ้านเถิดเดี๋ยวแม่จะรอ
ถ้าเช่นนั้นน่ะผึ้งน่ะกลับบ้านก่อนนะจ๊ะพี่แผน
จ้ะ
ไปแล้วจ้ะ ไปพี่มา
ความรักที่พี่ให้ พี่จะรักน้ำผึ้ง ของพี่ ตราบจนพี่แผนคนนี้
จริงๆแล้ว แม่เห็นนะลูก มันมีม้า
มีม้าจริงๆแม
ม้าที่ร้องฮี่
่ ใช่
เหรอ
หนูจะโกหกแม่ทำไมล่ะ ไม่เชื่อ
พี่ผึ้งอาจจะจับมาได้เปล่า พี่มา พี่มาจ๋า ถึงบ้านของพึ่งแล้วจ้ะ
นี่ก็ไปนานแล้วนะแม่นะ
แต่ว่าพี่ม้ารอพึ่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพึ่งน่ะ
จะใช้ได้เรื่องหรือเปล่า
จะเข้าไปแกล้งลองใจแม่ดู อยู่ตรงนี้อย่าไปไหนนะ
มีสิแม่ หนูจะโกหกแม่ทำไมแม่ไม่เชื่อหนู
ก็ให้ไปแล้วล่ะมันจะได้ม้ามายังไงแต่แม่ไม่เห็น
แม่จ๋า
พึ่ง เป็นอะไร เป็นยังไง ให้ไปจับม้าแล้วร้องไห้ทำไม
คือว่า
กลับมาแล้วใช่ไหม ได้ไหม
ไม่เจอเลยจ้ะแม่
ไม่เจอก็บอกแล้วไง ว่าถ้าไม่เจออย่ามาให้เห็นหน้าเพ่นใช้กับบานแยกสันดาน
เอาเลยแม่ เอาเลยแม่ แม่
ไปหนี
แม่แม่แม่เลย พี่มา มา แม่แม่แม่ พี่มา นี่แม่พึ่งเองจ้า
ม้าจริงๆด้วย
แม่ของพึ่งเอง
มีจังแม่จะไม่เชื่อทีแรกในตัวนี้นะเหรอลูก
เห็นไหมตัวนี้ละแม่หนูไม่ได้โกหก
ใช่ไหมนะใช่ไหมนะน่ารักน่ารักอันนั้นน่ารัก
ใช่จ้ะใช่จ้ะน่ารักจริงๆเลยพี่มาเนี่ย
อันนั้นน่ะเฟียวน่ารัก
ทีฉันจับนะไม่ยอมให้จับนะ
อ๋อ
นั่น
หนู
ยังไม่ลืมท่านี้อีกเหรอ
มาจ๋า โอ้โห น่ารัก
พี่มาน่ะ
ม้าที่ไหนจมูกโด่งแหลมเจี๊ยบเลยพึ่ง มันมีจริงๆนะแม่นึกว่าพูดกันเล่นๆซะอีก
มีจริงจ้ะ
แล้วก็จับมาได้เหรอลูกลองใจแม่เหรอแหม แม่รักลูกอยู่แล้วมันไม่กล้าทำหรอกเงื้อง่าราคาแพงไปอย่างนั้นแหละลูกแล้วทำไมหนูไปจับไม่ได้แล้วเพิ่ง ไปได้มายังไงลูกเหรอ
ก็คือว่า พึ่งเนี่ยก็เดินตามหาม้าตัวเนี่ย
เนี่ยม้าใช่ลูก
เดินนานแสนนานเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนพึ่งเนี่ยอ่อนแรงหมดแล้ว ก็จึงนั่งพักแล้วก็ เสี่ยงสัตว์อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปนั่ งพักที่ไหนลูก
นั่งพักที่ใต้ต้นไม้อะจ๊ะแม่
ตอนฉันไปไม่เห็นมีต้นไม้เลยสักต้นเดียว
ไม่ไปนั่งพักอ่ะ ไม่มีเหรอ
ไม่มีอ่ะแม่
แล้วพึ่งนะก็อธิษฐานในใจว่าถ้าหากแม้นว่าพึ่งเนี่ยมีบุญวาสนาก็ขอให้ได้เจอม้าตัวนั้นตัวที่บุปผาต้องการแม่เชื่อไหม พอพึ่งอธิษฐานจบปุ๊บ พอพึ่งลืมตามานะ ม้าตัวเนี้ยอยู่ตรงหน้าพึ่งเลยอะจ๊ะแม่
เหรอโอ้โห
ทำไมจับง่ายขนาดนั้น
เหมือนปาฏิหาริย์เลยนะลูกเนาะแต่ก็แสดงว่ามีบุญใช่ไหม
พึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แล้ว เหรอแล้ว
แม่
จับมาได้เลยเหรอ
ม้าตัวเนี้ย ไม่ใช่ม้าธรรมดานะแม่นะ
ก็ใช่ที่แถวบ้านเราไม่มีเลี้ยงม้าเลยนะ
ไม่เคยเห็นเลยแบบเนี้ย
ไม่มีอ่ะไม่มีคอกม้าเลยลูก
แม่ลองดูนี่สิจ๊ะ
อะไรเนี่ย
แม่อ่านดู
อะไรแม่
อ่าน แม่อ่านเก่งนะแต่ตาไม่เห็นลูก
แม่
เขามีมาที่ม้าเหรอลูกเหรอหนูถอดมาเหรอ
จ้ะแม่ ติดตัวม้าตัวนี้มาจ้ะ
อ๋อนี่ถอดมาเหรออุ๊ย ม้าตัวนี้ ม้าอุปการตัวนี้เป็นม้าคู่บ้านคู่เมืองบุคคลใดมีวาสนาจับม้าได้ ถ้าเป็นชาย จะมอบ เหมืองไม่ใช่เนาะเมืองอ๋อ
เมืองแม่เมือง
จะมอบเมืองให้ ครึ่งพระนครถ้าเป็นหญิง จะได้เป็นราชินี รู้แล้วให้มาวันรู้วันให้มาวันรู้คืนให้มากลางคืนเลยนี่เขาเขียนเซ็นชื่อ ลงนามจากข้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าเนี่ยข้าพเจ้า องค์ สาย สัมพันธ์
องค์สายสัมพันธ์
อ๋ออุ้ย มันก็แสดงว่าถ้าใครจับได้เป็นผู้ชายก็มีบุญจะได้ครองเมืองถ้าเป็นผู้หญิงได้เป็น
จะได้เป็น
ราชินีใช่ไหมลูกเป็นราชินีราชินี
ใช่จ้ะแม่
อ้าว หนูก็ได้เป็นราชินีเอา
เพิ่งจับได้ อ๋อแม่
วาสนา
แม่
วาสนาฮะ
โอ้
ดีแล้วลูกโอ้โหมาจ๋าเป็นไง
แม่ แม่
ฮะ
จริงๆแล้ว
แม่ได้เป็นแม่ยายเจ้า
แม่ต้องฟังหนูนะจริงๆแล้วม้าตัวเนี้ยหนูเป็นคนเห็นก่อนคนแรกเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าใครจะมีสิทธิ์ได้ครอบครองม้าตัวนี้มันสมควรจะเป็นของหนูไม่ใช่เหรอจ๊ะแม่
ไงลูก มีใครจ้ะ
แม่ หนูอยากได้ม้าแม่คิดดูนะถ้าเกิดว่าหนูนะได้ม้าตัวเนี้ยหนูก็จะได้เป็นถึงอะไรนะพระมเหลงสีเจ้านะแม่
อ้าว
ใช่
มันอย่างเดียวก็ราชินีหรือเปล่า
นั่นแหละเหมือนกันกับราชินีน่ะแม่
อ๋อมันมีหลายชื่อเหรอลูกอ้าว มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ก็หนูตัวเปล่าแล้วต้องคนมีบุญเท่านั้นที่จะเห็นคนแรกเลยมีบุญแม่ยังไม่เห็นเลย
ถูกต้อง
ตัวนี้มันก็ต้องเป็นของหนู
หนูเป็นคนเห็นคนแรก
ที่หนูไม่ได้วันนั้นเพราะมันอุบัติเหตุ
ใช่แล้วแม่
มันมีอะไรอ่ะขยิบหูขยิบตาอะไรนี่ต้องเป็นเรื่องจริงใช่ป่ะ
ใช่มีคนแถวนี้แหละ เป็นเรื่องจริง
เหตุผลเข้าเขา คิดไปคิดมาแล้วเนี่ยหลักฐานแน่นเลย มันไม่ใช่คนมีบุญ
ไม่ใช่จ้ะคนที่เห็นคนแรก
แต่มันจับมาได้แล้วเนี่ยเป็นของ
ต้องมีบุญวาสนาถึงจับมาได้ก็ฉันเห็นก่อนนะแม่ฉันก็ต้องมีสิทธิ์ก่อนไม่ใช่เหรอแม่
อยาก หนูก็ต้องเป็นราชินี
ใช่
เอ้ามันก็เข้าทางเลยความฝันที่เราฝันไว้นี่นะลูกจะได้อาศัยที่แม่ที่หมอดูบอกว่าจะได้อาศัยลูกนี่ไง
ก็แน่นอนสิแม่ ถูกต้องแม่
คนสุดท้องจะทำให้ร่ำรวยทั้งนั้นอีพึ่ง
ใช่แม่คิดดูนะ
จ๋า
นี่ยังดีใจว่าจับมาได้ ก็ดีใจก็โอเคนะเพราะมึงอ่ะจะทำให้แม่ให้น้องสบายสาเหตุมันมาอย่างนั้นแต่คิดดูตอนนี้มีเจ้าของแล้วใช่ไหมเป็นคู่มั่นของสยุมภูนี่กำหนดมันกี่วันเดี๋ยวเขาจะยกเอาเงินเอาทองเอาบ้านเอารถเก๋งอะไรมาแต่งงานเพราะเรามีคู่มั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ม้าตัวนี้หมดสิทธิ์เพราะมันเป็นของน้องให้น้องซะน้องจะได้ไปเป็นราชินีเจ้ามึงก็แต่งงานกับ สยุมภูเพราะฉะนั้น
สยุมภู
แม่เอามาตัวนี้ขอให้น้องนะให้น้องไปเป็นเมียเจ้ามึงเตรียมตัวแต่งงานกับสยุมภูไปไม่ต้องพูดไปเตรียมตัว ไป ไปเลย มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเฮ้ย ดูที่มัน สำเร็จแค่นี้ค่อยๆพูดกันก็รู้เรื่องแล้วแม่ก็แม่ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกแม่เข้าใจ
จ้ะ ใช่แม่
ต่อไปนี้เอาเป็นว่าหนู จับม้าไปในเมืองเป็นเมียเจ้า
จ้ะ
ก็จะแม่ก็ไปด้วยเลยขี่ไปเลยสองคน
อ๋อไม่ต้องแม่เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ให้บุบน่ะเข้าไปในเมืองก่อนดีกว่า
เอาแม่ยังไปด้วยไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ถ้าเกิดว่าบุบได้ดีวันใด
ก็มันไม่ผิด
แล้วถ้าเกิดว่ามันแน่นอนยังไงบุบจะกลับมารับแม่นะ
เฮ้ยไปเว้ยเห็นหมาวิ่งมาทางเนี้ยโอ้โหตามทั้งวันทั้งคืนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ไอ้วันพุธ
กูเห็นวิ่งไปทางนี้
ไปทางไหน
ไปทางนี้มึงเชื่อกู
เดี๋ยว
ฮะ
มึงกลับมาดิ
สวยนะแม่เนาะ
ทำไมนะ
โอ้จิบหายกูขี่ม้ามึงขี่อะไรสกูตเตอร์น่ะ
มึงมัวแต่ขี่ม้าก็ตามไม่ทันไอ้พ่อม้าตัวนี้วิ่งเร็วกูเอาเข้าป่าไปแล้ว
เฮ้ย แน่ใจนะว่ามาแถวนี้
แถวนี้เนี่ยกูตามมาติดๆเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยนี่คึกเหลือเกินเฮ้ย มา
เอ้าเฮ้ยอยู่บ้านใคร
ประเดี๋ยว
เฮ้ย
เสี
หนูจะไปวันนี้เลย
ยงมึงฟังเสียงนี่เสียงกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ
หนูขี่ม้านี่ไปอะเหรอ
เฮ้ย
ใช่จ้ะแม่
แสดงว่าเขากำลังคั่วพริกอยู่แน่นอน
จะบ้าอะไร
เอ้าก็บอกดังกุบกับกุบกับ
คั่วพริกอะไรดังกรุบกรับกรุบกรับ
ดูทางหน้าต่างนั่นเฮ้ยนั่นกับหมาอยู่นะหมา
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ใช่เปล่า
มัน
ใช่สิหมา
ใช่เปล่า
แม่ก็ยังคิดอยู่ว่า
ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวเอา
หนูจะไปคนเดียวมันจะอันตราย
อุปกรณ์กูไปเก็บก่อนม้ากู
ไม่หรอกนะ
ขับรถเข้าไปในบ้านเลย
ว้าย อะไรเนี่ย
สวัสดีจ้า
มาอีกแล้ว
พี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ย หมามึงนี่เห็นผู้หญิงไม่ได้เพราะเห็นที่ไรคึกทุกที
ม้าคึกแล้วกัน
สวัสดีจ้าพิซซ่ามาส่งแล้วจ้ะ
ฮะ
เฮ้ย
อะไรแม่สั่งเหรอ
ไม่ใช่ส่งพิซซ่า
เดี๋ยว
ไม่ได้สั่งจ้า
ขอจอดรถก่อนนะครับ
ไม่ได้สั่งจ้านี่มายังไงกันละจ้า
คือว่า
คือ
ผมเป็นทหารอยู่ในเมืองนะครับ
ทหาร
ครับผมที่มาวันนี้ก็ตามม้าตัวนี้มานะครับ
มาอุปการนี่เหรอจ๊ะ
ครับผมมาจากในเมืองนะครับ
เฮ้ย
ใครเป็นคนจับได้ครับ
อ๋อลูกสาวค่ะคนนี้เลยจับได้
บุบเป็นคนจับได้จ้า
ยังคิดว่าจะไปยังไงใน
จับได้เหรอ
คอยชั่วหน่อย
เมือง
มึงไปอ่านดิมึงไปอ่านดิยัง
เดี๋ยว
นี่
ไง
ใช
ดีว่าลูกสาวจับได้ถ้าแม่จับได้ไปแต่งงานกับเจ้ากูเป็นลมตายแน่
่
มีหลักฐาน
จะบ้าหรือไงเรา
ลูกเขาจับได้และฉันเป็นแม่จ้ะไปสิจ๊ะพากันไปเลยจ้ะลูกสาวฉันจะได้เป็นราชินีเจ้าจ้ะ
มึงไปอ่านดูใช่หรือเปล่า ครับ
นี่
นี่ใช่ไหมเดี๋ยว
ไปใช่ใช่
เดี๋ยว
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่คือหลักฐาน
ของจริงของจริงจ้ะ
บุบไม่ได้โกหก
ของจริงค่ะมีออย
นี่คือหลักฐาน
ด้วยค่ะ
โอ้
อะไรวะเดี๋ยว
เดี๋ยวเจ้าเขียนไว้ว่าไงวะ ถ้าใครจับฉันได้ ให้ดูดเลย แต่มีข้อแม้
อะไร
เหลือไว้หนึ่งขา
เฮ้ย มึงจะบ้าหรือไงล่ะ
เฮ้ยทำไมพระองค์เขาเขียนอย่างนี้วะ
เฮ้ยคนละม้า
เขียนสกูนึกถึงฟาร์มหลังเลย
มึงนี่
เอามึงอ่านเองแล้วกัน
จำความหลังเหลือเกินเอานี่ได้ใช่ไหม
ค่ะพาลูกสาวฉันไปเลยนะคะ
จะพาเขาไปแต่งงานในเมืองครับ
ไปเลยค่ะไปเลยพร้อมแล้ว
เดี๋ยว ม้าลักษณะม้ากูจะเหนื่อยนะเนี่ย
ฮะ
เนี่ย ม้าจ๋าม้า
จะเข้าวงเข้าเมืองนี้ตอนนี้มันจะดีเหรอไม่แต่งหน้าแต่งตาอย่างนี้แต่ไม่สวยไม่สมเกียรตินะครับ
อะไรกัน
มันต้อง
อ๋อนี่ยังจะต้องแต่งอีกเหรอคะ
โอ้เข้าในเมือง
ในที่นี่เขาสวยที่สุดแล้วนะคะ
หาร นี่
เทียบไม่ได้ครับคนในเมืองต้องสวยกว่านี้ครับ
หาร
เอาเต็มๆก็ได้ครับทหารก็ได้ครับ
นั่นแหละทหารถามจริงๆเถอะว่าหน้าตาอย่างบุบเนี่ยยังมีอะไรบกพร่องตรงไหนอีก
โอ้โหทุกตรงเลยครับขอบอก
ยังสวยไม่เพียงพอ
ยังสวยไม่เพียงพออันนี้สวยแบบพื้นบ้านพื้นบ้าน
เอาถ้าอย่างนั้นเชิญตามสะดวกเลยค่ะจะต้องแต่งอย่างนั้นแนะนำด้วยค่ะแนะนำด้วยเอาเลย
เอามามึงลงก่อน
โอ้โหไอ้นี่ก็คึกเหลือเกินว่ะเฮ้ย เดี๋ยว ไปที่อื่น
เออ
ใหม่กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่